ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวกิจกรรม Spider-Man นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรม Spider-Man นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนได้เล่นหรือเปล่านะครับหรือว่ายังไม่เล่นกันหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรม Free Fire Collab กับ Spider-Man นะครับมีอะไรบ้างนะครับมีชุด Spider-Man แจกหรือเปล่านะครับมี skin ปืนถาวรแจกหรือเปล่านะครับแล้วเราก็มีหลายๆอย่างแจกหรือเปล่านะครับหลายๆคน แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีดูคลิปนี้ให้จบสุ่มเว็บนุกเกอร์ชนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีเครดิตไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนเข้าสุ่มรหัสไม่มีเกลือครั้งละ เก้าสิบเก้า point เท่านั้นนะครับกดสุ่มได้เลยนะครับมาดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าไม่มีเกลือนะครับเนาะนี่เลยนะครับเราได้ ไอ ดี หมวก F นะครับเนาะรหัสมาแล้วเสื่อมเฟซได้เลยนะครับเนาะมีหมวก F จริงๆด้วยนะครับน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะคุ้มมากเลยแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับถ้าคนไหนอยากสุ่มกดเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับเว็บแจกวันละสิบ ไอ ดี ถามพี่มาเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดเลยละกันนะครับเนาะว่าเราสามารถรับอะไรได้บ้างจากกิจกรรม Spider-Man นะครับน้องเพราะว่ากิจกรรม Spider-Man นะครับเนาะก็คือเป็นกิจกรรมใหญ่นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมเปิดตัวการอัปเดตของเกม Free Fire เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าต้องสุดแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีก็ต้องเยอะแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรม Spider-Man จะมีอะไรบ้างนะครับก็ต้องดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าครบจบในคลิปเดียวเลยนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรม Spider-Man มีอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีรับได้จากจุดไหนนะครับเนาะแล้วก็ปัจจุบันนะครับเนาะมีอะไรแจกบ้างในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบฟรีๆนะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะแค่ ห้าพัน คนดูเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่มันแจกให้ละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะก็คือกิจกรรม Spider-Man นะครับเนาะจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับเนาะก็เป็นด้านล่างประมาณนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาประมาณสิบแปดวันนะครับเนาะเรียกได้ว่าเกินครึ่งเดือนเลยนะครับกิจกรรมตัวนี้จะอยู่กับเรานะครับเนาะแล้วก็กิจกรรม Spider-Man นะครับเนาะจะมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีก็คือมีตามนี้เลยนะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับจะเป็นทางด้านของท่าทาง Spider-Man นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ไปฟรีสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรม login นะครับเนาะก็เป็นวันที่ห้านะครับเนาะที่เราสามารถรับได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็โทเค็นด้านบนเราจะได้สะสมนะครับเพื่อแลกของฟรีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับก็มีสองโทเค็นนะครับที่แบบว่าเราจะได้สะสมนะครับเนาะเพื่อมาเล่นกิจกรรมแล้วก็รับของฟรีนั่นเองนะครับเนาะแล้วพี่ขอบอกเลยนะครับว่ากิจกรรม Spider-Man นะครับเนาะก็คือ มีการสะสมโทเค็นนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นการทำภารกิจรายวันก็เหมือนภารกิจทั่วไปที่เราเคยทำนะครับสำหรับภารกิจสไปเดอร์แมนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับก็มีเล่นสามสิบนาทีบ้างนะครับเนาะสังหารศัตรูให้ได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วิ่งให้ครบกิโลเมตรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็หน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มีซูสไปเดอร์แมนเยอะแยะมากมายนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็สามารถรับโปรไฟล์สไปเดอร์แมนได้ตรงนี้นะครับเนาะก็คือมีการกดใจตรงนี้ด้วยนะครับเนาะหรือว่ามีหัวใจตรงนี้ด้วยนะครับเนาะก็คือเราจะได้เล่นนะครับเนาะเพื่อเป็นการสุ่มนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับเนาะก็อยู่ที่ สิบห้า point กับสาม point เท่านั้นนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะกดไปก็จะมีแบบว่าได้หัวอาหารสัตว์เลี้ยงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมสไปเดอร์แมนนะครับเนาะเมื่อเราสะสมครบทั้งหมดแล้วนะครับเราก็สามารถรับของฟรีได้ด้านขวามือนะครับเนาะก็เป็นกล่องนะครับเนาะประมาณห้ากล่องนะครับเราสามารถรับได้นะครับเนาะก็สะสมตรงนี้ก่อนนะครับเนาะตรงกลางให้ครบแล้วก็มารับของตรงนี้ได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะมีทางด้านของท่าทางนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับขวามือก็เป็นแบบว่าภารกิจนะครับที่เราต้องได้สะสมโทเค็นหรือว่าสะสมตรงนี้นะครับเนาะห้ารูปตรงนี้นะครับเพื่อรับนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมเล่นง่ายนะครับเนาะก็คือไม่ได้ยากนะครับเนาะเล่นได้แบบง่ายๆเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับแค่ไปหาโทเค็นใน map นะครับเนาะส่วนการหาโทเค็นมีจุดไหนบ้างนะครับก็คือมีใน map นะครับเนาะ สี่ วี สี่ นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของจบเกมนะครับเนาะเราก็ได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้ก็คือมีระบบทีมด้วยนะครับเนาะสามารถเล่นเป็นทีมได้นะครับใครที่แบบว่ามีตี้มีทีมนะครับเนาะก็อย่าลืมชวนตี้ชวนทีมแล้วกันนะครับเนาะตรงนี้นะครับเราสามารถสร้างตี้สร้างทีมเพื่อสะสมโทเค็นอีกตัวหนึ่งได้นะครับเนาะก็เป็นโทเค็นสามเหลี่ยมสีแดงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าได้สร้างทีมนะครับเนาะเพื่อรับนะครับเนาะถ้าเล่นกับทีมก็จะได้นี่นะครับเนาะก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ถือว่าโคตรง่ายนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับแล้วก็ของฟรีก็มีเยอะจัดๆด้วยนะครับเนาะแต่ตอนนี้ choice หลายๆ choice ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นทางด้านของการสะสมโทเค็นนะครับเนาะส่วนของฟรีก็จะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะหลายๆ choice ก็ยังไม่ได้เปิดให้เล่นหรือว่ายังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็ได้เล่นทุกคนได้เล่นแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับกิจกรรม Free Fire Collab กับ Spider-Man นะครับเนาะก็น่าจะเป็นวันนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนได้เล่นนะครับเนาะก็แบบว่าพี่รีวิวอยู่ตอนนี้นะครับก็คือแบบว่าทุกคนก็น่าจะได้เล่นแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรสุดแน่นอนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรม Spider-Man ที่แบบว่าที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือไม่คิดว่าจะอัปเดตกับ Free Fire หรือว่า collab กับ Free Fire นี่นะครับเนาะก็คือพี่คิดว่า ตอนแรกนะครับเนาะเป็นแค่ข่าวหลุดมานะครับเนาะไม่ใช่ข่าวจริงที่ไหนได้นะครับเนาะก็คือแบบว่ามีการประกาศมาแล้วนะครับเนาะขนาดนี้แล้วนะครับก็ถือว่าข่าวจริงแน่นอนนะครับเนาะก็ได้ของฟรีจริง ๆ แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็สุดยอดมากเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่าที่สำคัญนะครับเนาะก็คือเราได้ท่าทางสไปเดอร์แมนนะครับเนาะแล้วก็ซุดนะครับเนาะก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า จี เอ็ม บอกแล้วนะครับว่าซุดจะมาแจกให้แค่ซุดผู้หญิงเท่านั้นนะครับเนาะส่วนชุดผู้ชายนะครับเนาะจะไม่มีการแจกนะครับก็คือจะได้เติมเอาเท่านั้นนะครับสำหรับชุดผู้ชายนะครับเนาะก็ไม่แน่นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับอาจจะอัปเดตมาแจกให้ก็ได้นะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับคำเรียกร้องของทุกคนแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรเท่นะครับเนาะนี่นะครับภารกิจทั่วไปก็คือมีการรับ skin ปืนมีการรับกล่องเยอะแยะมากมายตามนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือสัตว์เลี้ยงหรือว่า skin นะครับเนาะ skin มนุษย์ต่างดาวนะครับเป็น skin สไปเดอร์แมนนะครับเนาะที่แบบว่านั่งเล่นมือถือใส่ชุดสไปเดอร์แมนแล้วก็มีหมวกสไปเดอร์แมนตรงนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะเปามาเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเท่มากนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของร่มสไปเดอร์แมนนะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็นสายสไปเดอร์แมนนะครับเนาะก็อย่าพลาดละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็มีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้ด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะและที่สำคัญก็คือมีท่าทางสไปเดอร์แมนที่ทุกคนต้องการนะครับเนาะก็เป็นท่าทางปล่อยง่ายไปนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดแน่นอนนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่าได้ท่าทางฟรีๆได้ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือของฟรีอีกมากมายนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปดูในโปสเตอร์นะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยกันบ้างนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็ประกาศทั้งหมดแล้วนะครับเนาะว่าของฟรีมีอะไรบ้างสามารถรับได้จากจุดไหนอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับที่รับได้จริงๆนะครับก็เป็นทางด้านของ skin ice wall นะครับเนาะใครที่แบบว่าดันสี่ vs สี่นะครับเนาะเพิ่ง re-rank ไปเลยนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะก็ตามนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของ ice wall skin เท่ๆแบบนี้นะครับเนาะก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าลงไปเล่นโหมด สี่ vs สี่ ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ออกมารับได้เลยนะครับเนาะสำหรับ ice wall rank ดวงดาวเนี่ยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ายิ่งเราได้ดาวเยอะนะครับเนาะก็เอาโทเค็นมาแลกได้เลยนะครับเนาะในส่วนของนี่เลยนะครับเนาะ ice wall skin ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าโคตรเท่นะครับเนาะก็คือมีกาอิโลหิตหรือว่าแรงแดงด้วยนะครับเนาะอยู่ใน ice wall นะครับน้องๆก็เป็นอีกหนึ่ง skin นะครับเนาะที่แบบว่าน่าสะสมมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่ายังไงทุกคนก็ต้องได้เล่นอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับ rank สี่ vs สี่นะครับเนาะแถมยังได้ของฟรีๆด้วยนะครับวันนี้ก็สามารถเริ่มเล่นได้แล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้สามารถรับได้แล้วนะครับแต่พี่ยังไม่ค่อยมีเวลาไปเล่นเลยนะครับเนาะก็เลยแบบว่าจะรีบไปเล่นละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดแน่นอนนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะถ้ามีอะไร เพิ่มเติมนะครับเนาะหรือว่ามีการหาโทเค็นนะครับเดี๋ยวพี่จะรีบรายงานรายการนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะวิธีไต่ rank นะครับก็คือแบบว่าไต่ rank สี่ วี สี่นะครับให้ได้ดาวเยอะๆนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนละกันนะครับเนาะว่าต้องทำมันยังไงอะไรประมาณไหนใส่ skill ตัวไหนตั้งค่าประมาณไหนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกละกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเอาพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมารีวิวต่อละกันสำหรับวันนี้พี่ก็นี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามารีวิวแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากสนับสนุนหรือว่าพี่ๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะการสนับสนุนไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับก่อนที่จะจากลากันไปนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันนะครับเนาะบ๊ายบาย